ค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านอาจารย์ดรคมเอก แล้วก็อาจารย์หน่อยนะคะ แล้วก็สวัสดีพี่น้องที่ในห้องส่งนี้นะคะ แล้วก็พี่น้องที่รับชมผ่านทางออนไลน์ทั่วโลกเลยนะคะข้าพเจ้าก็ขอบคุณพระเจ้านะคะที่ได้ได้อยู่ในคริสตจักรน้ำองุ่นใหม่นะคะ ขอบคุณพระเจ้าที่เอ่อที่มีไฟของพระเจ้านะคะ แล้วก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับคำสอนของอาจารย์นะคะ ที่ร้อนรนแล้วก็ตื่นเต้นจริงๆค่ะ ทำให้ข้าพเจ้าต้องเอ่อไม่สามารถทำบาปได้เลยค่ะ ต้องแบบกลับใจตลอดทุกเวลาเลย ขอบคุณสำหรับสิ่งดีๆที่ท่านเป็นผู้นำนะคะ แล้วก็เสียสละนะคะ แล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้ให้เราติดตามนะคะ ก็ข้าพเจ้าก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ ที่คริสตจักรน้ำองุ่นนี้ได้ได้ให้ข้าพเจ้าได้รับใช้พระเจ้ามากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ข้าพเจ้ารู้สึกได้เลย ช่วงที่ผ่านมาพระเจ้าใช้ข้าพเจ้าตามของประทานนะคะ แล้วก็สิ่งสิ่งที่พระเจ้าเรียก แล้วก็พระเจ้าข้าพเจ้าก็ทำตามน้ำพระทัยของพระองค์ ข้าพเจ้าได้รับใช้ในพันธกิจประสานเสียงนะคะ ร้องเพลงประสานเสียง แล้วก็รับใช้ในคริสตจักรเด็กนะคะ แล้วก็รับใช้ในพันธกิจถอดคำเทศนาที่เป็นบทเรียนของอาจารย์ แล้วก็ขอบคุณพระเจ้าที่ข้าพเจ้าก็ทำตามสิ่งที่พระเจ้าทรงบอกไว้ในเรื่องการถวายสิบลดนะคะ แล้วก็ทำทำมากกว่าเดิมเท่าเท่ามากกว่าปีที่แล้วนะคะ ที่ได้มาผูกพันตัวก็คือถวายมากกว่าสิบลดแล้วก็มีการถวายเพื่ออิสราเอลนะคะ แล้วก็ถวายเพื่อพระนิเวศ แล้วก็ถวายให้กับญาติพี่น้อง ซึ่งปกติก็ไม่ไม่ไม่เคยทำนะคะ แล้วก็ถวายตามการทรงนำของพระเจ้านะคะ ขอบคุณพระเจ้านะคะ ในช่วงที่ผ่านมาสามเดือนนะคะ เดือนหกเดือนเจ็ดเดือนแปด ข้าพเจ้าก็แบบมานั่งนับพระพรของพระเจ้า ปรากฏว่าพระเจ้าประทานลูกค้านะคะ เป็นบริษัทที่ข้าพเจ้าได้ลูกค้าใหม่จากพระเจ้าเลยอ่ะห้าบริษัทนะคะพระเจ้า แล้วก็มีมีเกี่ยวกับเรื่องจดทะเบียนเปลี่ยนแปลงบริษัทด้วย ข้าพเจ้าขอบคุณพระเจ้ามากเลยที่แบบพระองค์ทรงเมตตาแล้วก็เหมือนพระพรไล่ล่านะคะ เมื่อเรารับใช้พระเจ้า เมื่อเราเต็มที่ในงานของพระองค์ พระเจ้าให้ถ้าข้าพเจ้าจบโปรเจกต์นี้นะคะ ข้าพเจ้าจะได้รับประมาณหกหลักนะคะ พระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้า รักข้าพเจ้ามากๆเลยแล้วก็ขอบคุณที่ข้าพเจ้าได้รับใช้พระเจ้าแล้วก็เห็นพระพรตามมาจริงๆพี่น้องก็อยากหนุนใจพี่น้องนะคะว่าการรับใช้พระเจ้าแล้วก็ทำตามพระคำของพระเจ้าทำตามพระคัมภีร์นี้มีผลนะคะในฝ่ายวิญญาณแล้วก็ในบำเหน็จที่ได้รับจากพระเจ้าบนสวรรค์แล้วก็บำเหน็จที่ได้รับจากพระเจ้าในโลกนี้ก็มีเช่นกันค่ะข้าพเจ้าขอบคุณพระองค์ขอถวายเกียรติแด่พระเจ้าเพียงผู้เดียวค่ะ
สวัสดีค่ะ ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ ก็ เชื่อฟังผู้นำนะคะ yes sir <laughs> โอเคค่ะ ก็หนูก็คิดว่า เอ๊ะ วันนี้หนูจะมาขอบคุณพระเจ้าเรื่องอะไรดีนะ หนูก็อยากจะ ขอบคุณพระเจ้าตลอดระยะเวลา ห้า ปีที่เดินติดตามไฟของพระเจ้านะคะ คือ ถ้าใครเห็นหนูตั้งแต่ day one ก็จะรู้ว่า เออหนู หนูว่าหนูเปลี่ยนไปเยอะ <laughs> แล้วก็รู้สึกว่าขอบคุณไฟของพระเจ้าที่ ไฟของพระเจ้านั้นรักษาที่หนูเคยบอกว่าหนูเคยป่วยเป็นซึมเศร้าใช่ไหมคะ แล้วก็ขอบคุณพระเจ้า ที่พระเจ้ารักษา แล้วก็ขอบคุณไฟของพระเจ้าที่ที่คืนความสัมพันธ์ให้หนูกับแม่ รู้รู้สึกว่ามันแบบถ้าไม่ใช่ไฟของพระเจ้า หนูก็ไม่รู้ว่ามันจะยังไงอ่ะ คือหลายคนช่วงนี้ค่ะ ก็เหมือนเขามาปรึกษาหนูใช่ไหมคะว่าเอ๊ะทำยังไงถึงถึงได้ความสัมพันธ์กลับคืนมา หนูก็ตอบว่าหนูก็ไม่รู้เหมือนกัน คือหนูก็รับใช้ของหนูไป แล้วก็ทำในส่วนของตัวเอง แล้วก็เชื่อฟังอาจารย์ที่อาจารย์บอกว่าให้เงินพ่อแม่ใช่ไหมคะ หนูก็ทำในส่วนนั้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วความสัมพันธ์มันก็แบบแน่นมากๆ เราเราคุยกันแบบ เราสนิทกันมากๆอ่ะ คือจากที่คือหนูต้องบอกว่าหนูไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ใช่ไหมคะ คือตอนนี้คือความสัมพันธ์มันแบบมันดีมากๆจนหนูอ่ะอยากอยากจะอยู่ด้วย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เรารู้สึกว่าสิ่งนี้คือถ้าไม่ใช่พระเจ้าอ่ะ ถ้าไม่ใช่ไฟของพระเจ้าอ่ะ มันก็คือแบบมันก็คือเป็นไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คืออยากจะขอบคุณไฟของพระเจ้า หนูอยากจะบอกว่าไฟของพระเจ้ามีจริงๆค่ะ ก็อยากให้ทุกคนอ่ะได้เปิดใจลองลองเอ่อไฟของพระเจ้าดูค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็ตื่นเต้นเหมือนกัน ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ ที่วันนี้มาเป็นคำพยานอีกครั้งหนึ่งก็ตื่นเต้นทุกครั้งเลยอย่างเนี้ย ก็ ขอบคุณอาจารย์คมเอกขอบคุณอาจารย์หน่อยนะคะที่ที่ทำให้มารีมีชีวิตที่อีกขั้นหนึ่งก็คือชีวิตที่เดินกับพระองค์ในทุกวันแล้วก็ มารู้จักไฟ เอ่อไฟเป็นอะไรที่ที่ทำให้เราอ่ะมีชีวิตที่บริสุทธิ์จริงแล้วก็ถามว่ายากไหมยากค่ะถ้าเราไม่เดินแบบบริสุทธิ์มันก็ยากที่ที่เราจะต้องแสวงหาสิ่งใดๆ มันยากยากมากแต่เรารู้ว่าไฟอ่ะช่วยเราได้แล้วทำให้เปลี่ยนชีวิตเราก็ทำแล้วมันจะทำให้เราอ่ะเดินง่ายกับเอ่อกับไฟไฟก็คือไฟอ่ะค่ะไฟก็คือไฟอ่ะ ก็คือแบบว่า <laughs> เขินว่าเดี๋ยวก่อนคือแบบว่าก็จะบอกว่าไฟ ไฟเปลี่ยนชีวิตเอ่อมารีแบบแบบชนิดที่มันแบบ พลิกพลิกมากเลยแบบว่าพลิกไปแบบหน้ามือไปหลังมืออะไรอย่างเนี้ยก็ แบบทำให้ครอบครัวของมาเรีย ครอบครัวที่มัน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 พังไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็กลับมาให้มีชีวิตกลับมาเหมือนเดิม แล้วก็ชีวิตที่ ที่แบบลูกเต้าอะไรเนี้ยมันก็ไม่รู้อยู่คนละทิศคนละทางเนี้ยพอเรามารู้จักไฟแล้วก็เชื่อฟังที่พระวิญญาณทรงบอกแล้วก็ทำตอนนี้ชีวิตของมารีก็มีชีวิตที่ครบบริบูรณ์อย่างที่ ที่เรารับไฟแล้วก็เป็นไฟที่บริสุทธิ์จริงแล้วเป็นไฟที่โบสถ์เราเป็นไฟที่มาตรฐานเป็นไฟที่แบบบริสุทธิ์จริงนะคะ ก็อยากจะบอกพี่น้องว่า ถ้าสิ่งไหน <laughs> ถ้า ถ้าพระวิญญาณบอกก็ก็ทำทำนะคะแล้วก็แล้วก็รอค่ะรอที่พระวิญญาณบอกว่า ว่าเราได้สิ่งนั้นแน่นอนเหมือนที่ได้มารีได้รับแล้วแล้วก็ได้รับแบบครบบริบูรณ์อย่างอย่างที่พระวิญญาณบอกจริงๆค่ะแต่เราต้องทำหน้าที่ของเราก่อนเพราะว่าเราต้องบริสุทธิ์จริงแล้วหลังจากนั้นน่ะ พระวิญญาณบริสุทธิ์จะเพิ่มเติมให้เราทุกอย่างแล้วเราจะจะได้รู้จักว่าไฟแท้จริงคือไฟแบบไหนก็คือไฟที่ล้างเราทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งที่เราทำอะไรที่มันผิดผิดที่ ที่เรารู้สึกว่ามันมันไม่ใช่เราก็ต้องเลิกให้หมดลบล้างสิ่งที่มันผ่านไปเราอย่าเอามาคิดเราอย่าเอาทำให้มีปัญหาสิ่งอะไรที่มันทำให้เราแบบทุกข์กังวลเรามองที่ข้างหน้าแล้วเราก็เชื่อพระเจ้าของเราพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่แล้วก็ส่งไฟมาล้างเราเราต้องล้างให้ได้พี่มารีเชื่อว่าทุกคนก็กำลังทำอยู่แล้วตอนนี้มารีก็ได้รับแล้วไฟทุกสิ่งมันมันชำระมารีได้ก็ชำระพี่น้องได้เหมือนกัน คือ ถามว่าถามว่ายากไหมยากค่ะแต่เรามองที่พระเจ้าแล้วทุกอย่างมันจะง่ายหมดเลยค่ะง่ายง่ายการเดินใช้ชีวิต กับครอบครัวแบบไหนแล้วใช้ชีวิตกับพี่น้องเราแบบไหนมันจะง่ายไปหมดถ้าเราฟังเสียงพระวิญญาณให้ชัดและจะอยู่แบบมีสันติสุขและจะอยู่การรับใช้อย่างอย่างที่มีความสุขมาก ขออยากอยากจะบอกว่า มารีก็มาไกลไกลที่จะทำบาปแล้วค่ะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่คิดจะทำบาปแล้วค่ะเพราะบาปบางทีมันทำให้เราอะ ไม่หลุดสักทีเพราะเราอะไม่ยอมหลุดกับมันสักทีแล้วก็ไม่ยอมจริงๆแต่วันหนึ่งอะเรารู้ว่าไฟมีจริงแล้วเรารู้ว่าพระเจ้าของเรามีจริงเราต้องหยุดด้วยตัวเอง แล้วเราจะรู้เลยว่า พระเจ้ารักเรามากส่งไฟพระวิญญาณบริสุทธิ์มาเพื่อมาเกาเราและชีวิตของเรามันจะทำให้เราอ่ะมีชีวิตเดินต่อไปแล้วทำให้ชีวิตของเรามีค่าในสายตาของพระองค์ถ้าเราไม่ทำเราก็หมดค่าแล้วก็เราก็เดินต่อไม่ได้ชีวิตมันก็พังแต่วันหนึ่งถ้าเราเชื่อเราเชื่อว่าพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่และเดินต่อไป อย่างที่มารีได้รับทุกวันนี้มารีก็มีชีวิตที่ครบบริบูรณ์ ลูกก็มามีความรักกลับมาเหมือนเดิมมากกว่าเดิม แล้วทุกอย่างตอนนี้มารีก็ การรับใช้ก็ ก็อีกระดับหนึ่งเพราะเรายอมเรายอมในสิ่งที่พระเจ้าใช้ แล้วเชื่อเลยมารีเชื่อเลยว่าทุกคนก็ได้รับเหมือนกันแต่รอรอนะคะอยากให้พี่น้องรอพระเจ้าบอกคำไหนก็เป็นคำนั้นเพราะพระเจ้าซื่อสัตย์กับเราเสมอ อยากให้บอกว่าอย่ามารีอย่าบอกว่า อย่าอย่าท้ออย่าท้ออย่าถอยจงเดินต่อไปและมารีเชื่อแล้วว่าเราเป็นลูกโปรดปรานของพระเจ้าและมารีก็เชื่อว่าทุกคนที่อธิษฐานอยู่ได้รับอย่างแน่นอนเหมือนอย่างที่มารีได้รับ จากพระเจ้าแล้วอย่างมากมายพระพร ถ้าจะให้นับก็นับไม่ถูกเหมือนกันเพราะมันเยอะมากมายเยอะจริงๆจน จนต้องบอกว่าพระเจ้าพระคุณของพระเจ้าเพียงพอสำหรับลูกมากเลยชีวิตที่เหลือลูกขอรับใช้ ลูกขอเดินต่อและขอจะไม่ทำอะไรที่พระองค์ไม่พอพระทัยก็ วันนี้มารีก็หนุนใจพี่น้องนะคะจงเดินต่อแล้ววางใจพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าค่ะขอบคุณพระเจ้าค่ะ
โค้ชโตโต้นะครับหรือว่าโตโต้ก็ได้นะฮะผมจะขอ <coughs> เข้าเรื่องนะครับเป็นสิ่งที่เกิดกับผมเมื่อ เมื่อเอ่อ เกือบเกือบปีที่แล้ว นะครับซึ่งนานมากแต่ว่า เอ่อมันเป็นความผิดบาป มากๆนะครับที่มีต่อพระเจ้าแต่ว่าผม ผมทิ้งไม่ได้รู้สึกว่าขึ้นในใจมาตลอดและผมจำเป็นต้องพูด นะครับเอ่อเมื่อเกือบเกือบปีที่แล้วนะฮะผมเป็นคนที่ขาดโบสถ์บ่อยมากแล้วก็ขาดการขาดการประชุมขาดการเอ่อมีความสัมพันธ์กับพี่น้องมีความสัมพันธ์กับพระวิญญาณบริสุทธิ์ ขาดการนมัสการขาดการขอบคุณพระเจ้านะครับทำให้ ปากของผมเนี่ยพูดในสิ่งที่ไม่ดี นะฮะแล้วก็บวกกับ น่าจะเป็น น่าจะเป็นในช่วงของการฟัดล่อน นะฮะแล้วก็ทำให้ผมมีความรู้สึกว่าผมเริ่มบ่นนะฮะเริ่มบ่นแล้วก็ บ่นคนรอบข้าง พูดว่าตัวเอง ก่นด่าตัวเองนะครับแล้วก็ ไปถึงพระเจ้า แล้วก็พระคัมภีร์ นะครับซึ่งแย่มากๆนะครับเอ่อ แล้วก็ ผมบอกว่าผมพูดบอกว่าผมบ่นกับในห้องนะครับตัวเองเงียบๆบอกว่า เอ่อผมไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้แล้วก็ ในเรื่องพระคัมภีร์เป็นเรื่องโกหกทั้งนั้นนะฮะผมพูดอย่างนี้เลยนะครับเอ่อเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นมานะครับทำให้มนุษย์เนี่ย หลงเชื่อนะครับ ศาสนาเป็นทำให้ควบคุมคน นะฮะผมพูดอยู่คนเดียว แล้ว คราวนี้เนี่ยผมก็เลยตัดสินใจที่จะจบกับการเป็น christian ตัดสินใจที่จะออกจากการเป็นเป็น christian ถาวรนะครับ แล้วพอดีภรรยาเนี่ยเขาก็ได้ยินผมบ่นนะครับ สิ่งสิ่งสิ่งที่ทำให้ผมสิ่งที่ทำให้ผมกลับคืนมาเนี่ย หนึ่งเลยคือการอธิษฐานจากภรรยานะครับ แล้วก็ การอธิษฐานจากพี่น้องนะครับแล้วก็ สิ่งสำคัญที่สุดนะครับ พระเจ้านะครับพระเจ้าทำให้รู้ว่าพระองค์ทรงเป็นทรงมีพระชนอยู่และเป็นจริงมากขึ้นทำให้ความเชื่อผมเนี่ย จากที่เป็นร้อยนะครับขึ้นเป็นพัน อาจจะอาจจะอาจจะเป็นล้านนะครับ เอ่อเรื่องเรื่องมีอยู่ว่าทีนี้ไม่เป็นเป็นความฝันแต่ผมขอบอกว่าไม่ใช่ความฝันนะครับ พระองค์พาผมย้อนไปในอดีต เมื่อ สองพัน กว่าปีที่แล้ว ผมอยู่ในกลุ่มกลุ่มหนึ่ง คนข้างหน้าที่ยืนหน้าผมเนี่ยเป็นผู้ชายคนหนึ่ง ผมยักศกยาวผิวสีแทน ผมยืนอยู่ข้างหลังผู้ชายคนนี้ด้วยความที่ ผมรู้สึกว่า ความรู้สึกของผมเนี่ยผมรู้สึกว่าผมต้องอยู่กับคนนี้ แล้วผมมีความสบายใจมากๆที่อยู่คนนี้แต่ว่าในความฝันเนี่ยผมไม่รู้ว่าใคร แล้วผมอยู่กับ อยู่กับกลุ่มคนข้างหลังเนี่ยมีแต่ผู้ชายแล้วก็มีผู้หญิงอยู่อยู่หนึ่งคน นะฮะ ในในความฝันเนี่ยเราเดินกันไปนะครับในในถิ่นทุรกันดารนะครับ มีแต่ความยากจนนะครับแล้วทุกก้าว ทุกก้าวของคนคนนี้ที่เดินเข้าไปอ่ะ มีแต่ชีวิต มีแต่ชีวิตผู้คนเริ่มสงสัย รอบข้างเริ่มเอะใจว่าคนนี้คือใครแต่ว่า ผมผมขอบอกเลยนะว่าคนนี้คือพระเยซูนะครับ พระเยซูพระองค์เดินเข้าไปหาทุกคน ทุกคนแล้วทักทายโดยการกอด โดยการจับมือนะครับแล้วพระองค์เข้าไปโดยแบบ เหมือนเป็นเด็กสี่ขวบที่เข้าไปหาเพื่อนโดยที่คนข้างหน้าไม่รู้ว่า ไม่มีใครรู้จักพระองค์เลยทุกคน ตกใจมากกับการเข้าหาของของของพระเยซูคริสต์ นะครับ พระองค์เขาเข้าไปถามเป็นยังไงบ้าง สวัสดีเป็นยังไงบ้าง ดวงตาดวงตาของพระองค์สดใสมากๆแล้วก็รอยยิ้มเหมือนเด็กเลยฮะเหมือนใส่เสื้อมากๆแล้วก็ เราเดินกันไปนะครับในในในแต่เราเราเดินกันไปพูดคุยนะครับ นั่นน่าจะเป็นการประกาศข่าวประเสริฐนะครับเราเดินกันไปปุ๊บแล้วก็ บางคนเนี่ยพระองค์ก็เข้าไปจับมือ แต่ว่าการจับมือเนี่ยจับนั้นจับค่อนข้างนานแล้วก็คนที่ถูกถูกจับเนี่ย มีอาการเหมือนคนที่ถูกแตะฮะเหมือนเวลาเรา อยู่ในการทรงสถิตแล้วมีการแบบ หัวเราะ สั่นอะไรเงี้ยแล้วก็เขาก็หัวเราะร้องไห้ออกมาแล้วก็คราวนี้เนี่ย ผมเห็นผู้หญิง พระองค์ไปจับผู้หญิงคนหนึ่งแล้วก็พระองค์ถามว่า เจ้าไม่รู้สึกถึงถึงการโดนข่มเหงเลยใช่ไหมทันทีที่พูดปุ๊บแล้วผีผีผีออกจากตัวผู้หญิงคนนะครับเป็นเหมือนเป็นเป็นกลุ่มควันออกไปครับ ออกไปจากตัวครับแล้วผู้หญิงคนนั้นก็ เหมือนโดนช็อตนะฮะอะไรเงี้ยเหมือนเป็นที่เราเห็นกันนะฮะ แล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เดินกันต่อไปอีกที่หนึ่งซึ่งเป็นที่ที่เหมือน เป็นที่เอ่อเป็นกรงไม้ครับเป็นกรงไม้แล้วในกรงไม้น่ะมีกลุ่มคนที่ถูกจับรวมกันมา ในสภาพของคนที่ถูกจับรวมกันมาครับ ผิวผิวหนังของเขาอ่ะมีเหมือนเป็นสีขาวๆเป็นตุ่มๆฮะ ผมเดาว่าเป็นโรคเรื้อน บางคนก็ยังไม่ได้เป็นบางคนก็เป็นหนัก คนในนั้นน่ะเขารู้สึกว่าเหมือนเขามีความรู้สึกผิดเขาเรียกว่าความผิดหวังครับ เขาเอาหน้าเขาจับกรงแล้วก็เอาหน้า ออกมานอกกรง แล้ว พระเจ้านะครับพระเยซูก็เดินเข้าไปแล้ว ผมผมเดาว่าพระองค์ร้องไห้ผมผมรู้สึกว่าถึงความ ความเศร้ามากๆแต่ผมเดาว่าพระองค์น่าจะร้องไห้พระองค์เดินเข้าไปแล้วก็ ไปจับมือของผู้ชายคนนั้นแล้วทันทีที่ ที่จับอ่ะผม ผมเข้าใจถึงถึงวันทัชนะครับวันทัชแค่สัมผัสเดียว โรคโรคครับแค่สัมผัสเดียวโรคหายไปเลยครับ จากที่เป็นเกลื้อนครับมันค่อยค่อยๆแบบ หายขึ้นไปครับแล้วทั้งตัวต้องหายหมดเลยครับแล้วก็พระองค์ก็เข้าไปจับโดยไม่รังเกียจจับที่แขนบ้างจับที่ใบหน้าบ้าง แล้วก็ แต่ว่า พอหลังจากนี้เนี่ยพอแต่ว่าในทันทีที่ผมรู้สึกว่าเดินกับผู้ชายคนนี้เนี่ย เหมือนไม่มีในในความกลัวครับแล้วก็ผมรู้สึกว่าผมอุ่นใจมากๆที่อยู่กับผู้ชายคนนี้แล้วก็ทุกคนที่ที่เข้ามาหาพระองค์ครับ ทุกคนทิ้งบ้านหมดเลยทิ้งทุกอย่างหมดเลยแล้วแล้วมาเดินตามกับพระองค์พระเยซูคริสต์ แล้วผมก็ตื่นขึ้นมา ผมก็ รู้สึกว่าผมขอบคุณพระเจ้านะครับที่ที่พระองค์อ่ะ ย้อนย้อนผมพากลับไปดูถึงกิจการของพระองค์ จากจากใน หนึ่งคืนก่อนที่ผมจะบ่นพอผมบ่นบ่นเสร็จปุ๊บอีกคืนหนึ่งผม พระองค์ให้ผมเห็นทุกอย่าง ในสิ่งที่พระองค์ทำ ในสิ่งที่พระองค์เป็น พระองค์ friendly มากๆดวงตาเปล่งประกายรอยยิ้มสดใสพระองค์เข้าหาทุกคน โดยที่ ไม่มีเคยไม่มีใครสักคนที่พระองค์เดินผ่านไปเลยครับ ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับที่พระองค์ทรงทำให้ความเชื่อของผมได้สูงขึ้นนะครับ ขอบคุณพระองค์นะครับพระองค์น่ารักมากๆครับขอบคุณพระเจ้าครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางบัวไขศรีมูลจ้ะมาจาก แคศรีราชาค่ะ จะมาพูดคำพยานวันแม่ค่ะ วันแม่ วันแม่ วันที่ ไม่ไม่เคยที่ไม่เคยที่ว่าลูกจะมากินข้าวก็เลยคิดอธิษฐานกับพระเจ้าว่า ตื่นเช้ามาก็อธิษฐานกับพระเจ้าว่าพระเจ้า เช้านี้ขอให้ลูก ให้ลูกแบบแค่คิดอยู่ในใจนะแต่ก็ไม่ได้อะไรพอ พอทำงานไปด้วยก็อธิษฐานไปด้วย พอทำงานเสร็จอะไรเสร็จ อาบน้ำกินข้าว ลูกก็โทรมา ก็บอกแม่ว่า แม่เดี๋ยวหนูเลิกงานแล้ว เดี๋ยวหนูจะไปกินข้าวกับแม่นะ แล้วแล้วก็ข้าพเจ้าก็ดีใจร้องไห้ไม่รู้จะ ไม่รู้จะพูดกับพระเจ้าไม่รู้จะหาคำไหนที่มาพูดลูกดีใจมากที่พระเจ้าตอบรับ ได้กินข้าวกับ กับลูกในวันวันที่สิบสองวันแม่ ลูกขอบคุณพระเจ้ามาก ก็ไม่รู้จะพูดคำไหนที่ ที่กับพระเจ้าพระเจ้าท่านตอบรับข้าพเจ้าได้ทันทันที่แบบตอนเช้าเลยอะไรอย่างนี้ ขอขอบคุณพระเจ้า ลูกเชื่อพระเจ้าพระเจ้าช่วยลูก ขออะไรพระเจ้าให้ลูกได้หมด ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์หน่อยอาจารย์คำเอกสวัสดีพี่น้องทุกคนนะคะออนไลน์ด้วยค่ะ วันนี้จะมาเป็นคำพยานให้สามีค่ะแต่สามียังไม่ได้เชื่อพระเจ้านะคะ แต่สามีข้าพเจ้าเป็นโรคเบาหวานค่ะแต่ ข้าพเจ้าอธิษฐานให้สามีข้าพเจ้าทุกคืนแล้วก็ทุกวันนี้เขาหายเป็นโรคเบาหวาน แต่เดี๋ยวนี้ เขาก็หายดีแล้วค่ะ หายเป็นโรคเบาหวานแล้วค่ะ แต่ขอบคุณพระเจ้ามากเลยค่ะ แต่โรคเบาหวานหมอที่ไหนเขาไปหาหมอหมอเขาบอกว่าลุงทำไมดีขึ้นดีขึ้นตลอดเวลาเลยลุงลำดับลุงดีมากไขมันก็ดีเลือดก็ดีลุงไปทำอะไรมา เขาถามว่าลุงไปทำอะไรมาลุงถึงดี ลุงก็บอกไม่ได้ไปทำอะไรก็ปกติ แต่เดี๋ยวนี้ลุงเหลือเบาหวานสี่ร้อยเดี๋ยวนี้ลุงเหลือเบาหวานแปดสิบห้าค่ะลุงหายแล้วค่ะ ขอบคุณพระเจ้ามากเลยค่ะที่ พระเจ้าให้คำตอบทุกสิ่งทุกอย่างแล้วแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครอบครัวของข้าพเจ้าก็ลูกๆก็ไม่ค่อยรักพ่อรักแม่อย่างนี้ข้าพเจ้าอธิษฐานให้ลูกข้าพเจ้าอย่าลูกลูกรักพ่อรักแม่ทุกคนเลยค่ะเดี๋ยวนี้ต่างก็โอนที่ใช้ทุกเดือนค่ะขอบคุณพระเจ้าไม่มีอะไรยิ่งใหญ่ต่อพระเจ้าเลยค่ะขอบคุณพระเจ้ามากค่ะ
ขอบคุณพระเจ้าค่ะ ฉันมาจากเอ่อชื่อสมบัติสมบัติเหล็กช้างนะคะ มาจากอ่ากลุ่มแคศรีราชานะคะ ก็เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ก็ฟังอาจารย์คมเอกเทศเนาะอาจารย์คมเอกแกก็บอกว่าใครใครมีอ่ะ ใจอ่ะใส่ด้วยใจเลยเนาะ ฉันก็ก็ขอบคุณพระเจ้า ฉันก็ใส่ด้วยใจจริงๆ ฉันก็ใส่เนาะใส่เข้าไปเลยเฮ้ยเราจะเอาตะตังที่ไหนวะจ่ายค่ารถเขาเนี่ยเราใส่ไปหมดแล้วอะ <laughs> ก็ขอบคุณพระเจ้า พอเดินทางกลับไปใช่ไหมคะพี่น้องโอ้โหขอบคุณพระเจ้าอย่างมากมายเลย ยังไม่ทันถึงบ้านนะเงินมันเข้ามาละก็ขอบคุณพระเจ้าเงินเข้ามาห้าหลักเลยค่ะพี่น้องก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะ ขอพระเจ้าได้รับเกียรติอย่างมากมายเลยที่พระองค์อะ ได้เอาเงินมาทางไหนเราไม่รู้หรอกรู้รู้แต่ว่าพระเจ้าทั้งนั้นอะที่ให้กับสมบัติเนาะก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
สวัสดีครับผมก็ เออผมชื่อมาทิวนะครับ ก็เออ อย่างนี้อยากมาขอบคุณพระเจ้าครับ คือ ตื่นเต้นนิดนึงเออ ก็อยากมาเป็นพยานให้กับพระองค์ครับ เรื่องที่ทางครอบครัวผม ผมกับภรรยาคาริสก็ตอนนี้เราได้บ้านใหม่นะครับ ก็อยากขอบคุณพระเจ้ามากๆครับ เพราะว่าตลอดการเดินทางก่อนหน้านี้คือ เอ่อผมมาเชื่อพระเจ้าใหม่ๆ ก็ผมโดนตัดกิ่งออกไปเยอะเลยครับ จากรายได้ที่มันเคยอยู่ในทางเทาๆก็เยอะอยู่ แต่ว่าก็โดนตัดเหลือแบบหลักพันอะไรอย่างเงี้ยต่อสัปดาห์ ก็ หลังจากนั้นพระเจ้านำให้ผมแต่งงานครับ ก็แต่งงานด้วยเงินห้าร้อยบาทครับ ก็ด้วยความสมเหตุสมผลคือเป็นพระคุณพระเจ้าล้วนๆเลยครับ ผมไม่สมควรที่จะได้รับการแต่งงานเลย แต่ว่าขอบคุณพี่น้องคริสตจักรทุกคนมากๆครับ หลังจากนั้นก็ เอ่อ ขอบคุณพระเจ้าที่ประทานภรรยามาให้ครับ เป็นคู่อุปถัมภ์จริงๆครับ ช่วยปลดหนี้ผมจากหนี้ที่เคย แบบพยายามปลดเองด้วยตัวเองมาสามปีกว่าก็ไม่ เอ่อปลดไม่ได้เลยครับ แต่ว่าพอมีภรรยาครับ พระเจ้าก็เร้าใจเขานำเงินที่ผมให้เขาไปลงทุน แต่ว่าเขาพระเจ้าก็นำให้เขาแบบเอามาปลดหนี้ผมอะไรเงี้ยผมก็หลุดเป็นไทยจากเบอร์ที่มันเป็นจากความเชื่อเดิมอะไรเงี้ยครับ ก็ขอบคุณภรรยามากครับ แล้วหลังจากนั้นก็เลือกเราเราได้ รถใหม่ป้ายแดง ก็เป็นพระคุณพระเจ้าเหมือนกันครับ หลังจากเราก็มาถึงตอนเรื่องบ้านครับ คือเอ่อโหมัน มันต่อสู้หลายอย่างครับ เพราะว่าตอนนั้นก็ในเรื่องของงานด้วย เอ่อตอนนั้นผมก็มีรายได้จากงานที่เพิ่มขึ้นจากเดิมสองเท่า แล้วมันก็ชนะ รายได้จากทางเทาๆผมอะไรเงี้ยครับ ที่ผมเคยอธิษฐานขอพระเจ้าไว้ แล้ว เอ่อ ก่อนที่จะตัดสินใจเรื่องบ้านครับ ก็ เป็นช่วงที่ได้ความฝันว่าให้ลงน้ำลึกกับพระเจ้า ตอนนั้นก็ลงน้ำลึกในเรื่องงานแล้ว แต่ก็ ก็เราในระหว่างการกระบวนการการซื้อบ้านนะครับ ก็อธิษฐานขอพระเจ้าอยู่เสมอครับว่าเอ่อถ้าเกิดไม่ใช่น้ำพระทัยพระเจ้า ก็ขอให้บ้านหลังนี้กู้ไม่ผ่าน หรือว่าทำให้มันแบบไม่ผ่านอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดเป็นน้ำพระเจ้าพระเจ้าก็ขอพระเจ้ารับรองครับ ก็จนจนมีบ้านหลังนี้ แล้วก็สิ่งที่ confirm หนักมากครับสำหรับตัวผมกับภรรยาก็คือวันที่เรามีใจแบบอยากให้แบบอยากให้อยากประกาศเรื่องนี้กับคุณพ่อคุณแม่ของผมอะไรเงี้ย ก็ไปที่บ้านแล้วก็เออเหมือนอยากให้เขาชื่นชมยินดีอะครับ ครับ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคืออยู่ๆแม่ก็บอกว่าเออเนี่ยเดี๋ยวแม่ให้แบบงบก้อนนึงเป็นของขวัญนะอะไรเงี้ยซึ่งแบบมันเป็นหกหลักอะมันเยอะมาก <laughs> เราผมมองหน้ากับภรรยาแล้วแบบเออ เออขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงรับรองอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนขอบคุณอาจารย์ที่คอยหนุนใจ แล้วก็ให้เหมือนพระเจ้าให้เรารับรู้พระองค์ในทุกๆทางอะครับ ก็หลังจากที่ได้รับการหนุนใจจากทุกคนก็ผมก็เอามาทำก็ มันก็คือ เอ่อช่วงผมต้องบอกว่าช่วงที่พระเจ้าตัดทอนผม มีเงินแค่ห้าร้อยบาทก็พอเราแต่งงานเราก็มีรายได้ประมาณหนึ่งเราก็ถวายสิบลดไปอะไรเงี้ยครับหลังจากนั้นคือสิบลดเราไม่เคยน้อยลงเลยครับพี่น้อง แล้วพอเป็นช่วงนี้ก็พอได้เงินก้อนนั้นมาผมก็ตัดสินใจกับกับภรรยาว่าเออขอถวายสิบลดนะเพราะผมเชื่อว่า พระเจ้าเลี้ยงเราดุจเลี้ยงลูกแกะอยู่เสมออะไรเงี้ยครับก็ อยากขอบคุณพระเจ้าที่ให้โอกาสคนอย่างผมได้เข้ามาดูแล บ้านหลังนี้หรือว่าทรัพย์อันนี้ของพระองค์ครับก็เชื่อว่าทรัพย์อันนี้จะผูกปลดภายในสามปีครับแล้วก็ขอให้บ้านหลังนี้เป็นพรให้กับทุกคนแล้วก็พี่น้องสู่นานาชาตินะครับขอบคุณนะครับ